พี่กายเนาะเขาถ่ายบ่เป็นโทรศัพท์มันถ่ายเป็นนี่ก็ดีได้จอง
เห็น
บานนี้อีตาเคยไปน่ะนะที่ว่ามันคือเป็นตาสั่งแท้ปั้นปลาลัดคิกนี่ก็ฆ่าเดี๋ยวตังค์ซะเลย
ให้คนเห็น
ว่าต้องกับประตูบ่ยีตีนเนาะ ยีตีนก็ก็ก็เว้าก็ไผเฮ็ดหยังมาตูตะกูวะ
ปั้นเอาพ้นปวกเสียปั้นประหลัดขีกโอ้ยจังไร
เออฝนตกนิดๆเห็นเรื่องเรื่องซ้ำพี่แล้ว
บ่ได้แล่นหนีเด้อ
ไอ้ขอแลนใส่จักไอ้ก็
โอ้ยโกรธแม่งก่อนบ่เว้าเขาหัวแต่นั้น
แล่นหนีหรือแล่นใส่
ไอ้ขอแลนใส่จังไอ้ขอเรา
บ้านนี้ผู้หนึงว่า
โอ้พลาจัง
คือบ่ถ่ายรูปไม่เบิ่งบ้านเขาสอนวิธีถ่ายรูปกล่องนะ
คือเผาทานงามแท้
ไปละบานนี้มันอดโงยมันถือก
ไอ้ขอเราโอ้ยพลาแล้วพลาตาแล้ว
โอ้ยแม่มึงเอ้ย
ถึก ถึกน้ำละงวยเลยพอ
อืม
เสียใจเด้อ
ปั้นปลาลัดคิกไว้เขาเบิ่ง
ไอ้ขอหากินน้ำ
ก็เขียนไว้เทื่อหน้าก็ปั้นให้มันเที่ยงเที่ยงแน่อย่าให้มันถึกน้ำแล้วมันละลายปั้นงามๆไว้ให้มันแข็งเทอเลยอยู่นั่น
โอ้ย อันคนนั่นเกี่ยว
เอามันแข็งเทอเลยอยู่
โพนแปนหมดอารมณ์
สงสัยเฮ็ดกันไว้
เอ้ย
กันว่ายันคนมาเก็บเห็ดปวก
เหยียดแมงแล้วเขาสิว่าติ
ใครตัวมาทาสีแดงๆ
ได้อยากหัวอยู่วะ
พ่นพี่ใหม่ๆเนี่ยเขาเฮ็ดไว้สมัยตะกี้ ว่าสิเก็บพ่นพี่ใหม่ๆพ่นไหนเค็ดๆขวางๆก็เฮ็ดปลาคิกเต็มไว้ คนไปหาอยู่หากินไปพ่อก็ย่านแล้วถ้ามันจะเป็นเด็กหน่อย
เดี๋ยวบ่อยากแม่น
มาเหมือนบ่มีแล้วเขาบ่เฮ็ดกันเขาบ่ถือ
มันบ่มีบ่เชื่อก็อย่าลบบ่ลบหลู่เด้อของแนวนี้
มันเป็นหยัง
ห่วย บางได้ตาตาไปหาลบหลู่ไปเหี่ยวใส่บางที่โผนนำหาเจ้าโลดเนี่ย
อืม อย่าลบหลู่เด้อว่าติ
เอ้ยเหี่ยวบ่ออกสนั่นสะเนื่องดอกเนี่ยมัน
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะว่า
เพิ่นเพิ่นก็บ่ค่อยเฮ็ดหรอกครับเพิ่นเฮ็ด
เห็นหยังเหี่ยว
ก็ได้นำมาแก้มาบนเพิ่นแล้ว
ห่วยก็แก้อียินแล้ว
อยู่บ้านอื่นก็ได้ไปแล้ว
ซุ่มไปอัด
มาบนมาบานแล้วมันเด้
หูแต่พ่อแต่แม่นั่น ทางลงหวยลงห้องมึงตีแม่ตุ้นนี่ตัวสิเป็นผู้อื่นบ่
เปื่อยไปปูถินเช็คเบิ่งนะคันเปื่อยแล้วเราตักมาใส่นี่เนาะ
หากหยังนี่ฟางคือหอมสิ
ใส่
นี่
โอ้ยเปื่อยแล้วพี่น้องเปื่อยแล้วพุ่น
หากทางซ้ายบ่
เปื่อยแล้ว
โอ้พุ่น
เอา
เอาอีบ่ทางซ้าย
นะ
เอาสภาพ
พอแล้ว
เปื่อยเปื่อยใส่แล้วใส่ได้แล้วปานนี้
เอา
<coughs> จักตักเป็นบ่เป็น
ยกก่อนจะเขาจังมาซอยเนาะจังมาซอยหอมใส่
อืม
เมนูที่ตามตลาดมีขายพี่น้อง
ไปกินข้าวปลาเขาไปเฮาตึกแหกีปลาตำหน่อไม้สุก
อืมไปเอาเอาเอาเทลงลุมไปเอา
อ้าว เอาเอายกหม้อมาแล้วเทลงนี่เนาะ
เออจังได๋
อ้าว
เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย
ใจเย็นๆเด้อวะน่ะ
ใจเย็นๆอย่าฮ้อนคือไฟเด้
อ่าหมอเด้อจะเอาซ้ำใด
อื อลูกหลานเขาหิวข้าวบ่จ้าซาเล้ง
ใส่รสเน้นสดน้ำพอ
อา
โอเค่
เอ้ยอย่าอย่าอย่ามาพี่มา
เออพี่น้อง
แซ่บบ่ปูถินว่า
พี่มาอย่า
โอ้เบิดเท่านั้น
แต่ว่ายังบ่จบซ้ำนี่พี่น้องบ่ทันได้จบ เดี๋ยวขอ ปรุงก่อน เปื่อยดีพี่น้องผลจน
อือ
เบิ่งง่ายๆเปื่อยบ่เปื่อยเบิ่งจากสีน้ำของอันนี้มันตกมันเนาะเป็นมันวาวๆ
โอ้ สรุปแล้วแต่เนื้อคักๆมาให้แม่ก็
จ้ะ
โอ้หลาคือเลือกเป็นบะ
กิน
เอาเด้อบัดนี้
ยาเลือกบ่เป็นเลย
อืม
มันตั้งใจเลือกเลยนี่
อัน
อืม
แมนเชลโลเชลโลเป็นคนเลือกทั้งเบิด
อืม
สูตรสูตรมันเนาะ
สูตรไผสูตรมันค่ะ
อ๋อ
แล้วก็หอมรวมจังซี่แหละพี่น้องบ่ได้ใส่เบิดดอกว่าเขาสิปรุงแค่กินแค่หม้อนี่อันนั้นก็เอาไว้นั่น
อืม
เฮ็ดบ่ยากพี่น้องเออคือเฮ็ดกินประจำกันอยู่แล้วในครอบครัว
อ้ายบักพริกก็เป็นตาแซ่บบ่พอโลเนาะ
อืมนี่ก็คิดว่ามันจะแซ่บของบักพริกอีก
โอ้ย
ครัวบ้านๆเฮาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องพริกกับบักพริกนี่ล่ะพริกอันนี้ล่ะเฮ็ดต้มเล้งมันแซ่บพี่น้องพริก
นอนดินอยู่ข่อยอยากตำหูก็สูงมา
ขาวหอมนี่ <laughs> พริกขาวพริกหอมเฮาผสมกันผสมสีเนาะล่ะพี่น้องให้มันแซ่บให้มันนัวซอยหน่อยๆ